ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับโอ้ยปล่อยปล่อยผมนะครับพี่
ผมขอคุยกับเจ้านายคุณหน่อย
คุณแน่ใจนะว่าคุณจะคุยกับเจ้านายผม
แน่ใจสิวะ
เจ้านายครับ
คุยมนุษย์ต่างดาวหรือไงวะเนี่ย
นายครับผมคุยเองดีกว่า เดี๋ยวผมคุยเอง ผิดตัวผิดตัวเฮ้ยเจ้านายกูต้องการหนังไก่หนังไก่มีเฮนะเว้ย
เออได้งั้นขอสี่สิบนาที
กูให้มึงสามสิบห้านาที
เฮ้ยสามสิบแปดแล้วกัน
เฮ้ย กูให้มึงสามสิบหกขาดตัวกูไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยมันจะไปยากอะไรวะแค่สั่งหนังไก่ปัดโหก็กดสั่งหนังไก่ดิวะ
เดี๋ยวก่อนนะครับนี่พวกพี่ๆจับผมเป็นตัวประกันเนี่ยแค่อยากกินหนังไก่แค่นี้
หนังไก่มีเฮ
โอ้โหแค่นี้ครับโอ้ง่ายๆเลยครับพวกพี่ก็แค่เข้าไปกดในตะกร้าของ TikTok กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลือกรายการสินค้าได้เลยครับซองละแปดสิบเก้าบาทเองตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยจะมาจับผมเป็นตัวประกันทำไมเนี่ยเอาไปกินคนละซอง เอาไป นี่ของอร่อยโอ้เจ็บคอหมดเลย
มึงจะเอาหมามาทำอะไรเนี่ยถ้ามันเดินไม่ได้มึงจะเอามาเป็นภาระทำไมอ้าวทำนี่อีก
มีให้มีให้หนังไก่ทอดที่คุณต้องการกรอบหอมอร่อยน่ารับประทาน